จังหวัดอุทัยธานี ระดมปูพรมเจ้าหน้าที่-ชาวบ้านตามหาเจ้าทอง ล่าสุดพบแล้ว หลังป้าเครียด เจ้าทองหาย 2 คืน 3 วัน ระดมคนออกตามหาซื้อมาคืนเดียว รุ่งเช้าควายตื่นไม่คุ้นทาง สีเหลืองทองตัวผู้ ในช่วงเวลา 15 นาฬิกา เจ้าหน้าที่อบต.ห้วยคต พร้อมชาวบ้านกว่าหลายราย ร่วมปูพรมค้นหาเจ้าทองบริเวณชายเขา พร้อมกับนำควายใหญ่ตัวเมียไปล่อเจ้าทองในป่าด้วย ซึ่งก่อนหน้านี้เจ้าทองได้ตื่นคนจนวิ่งหนีกระเจิงหายเข้าไปในป่ากว่าหลายคืน ก่อนจะไปเจอเจ้าทองด้วยสภาพหมดแรง พบเชือกล่ามควายของเจ้าของพันอยู่กับตออ้อย จึงทำให้เจ้าทองไปไหนไม่ได้ไกล เนื่องจากเชือกนั้นได้พันอยู่กับตออ้อยระยะทางห่างจากคอกที่เลี้ยงไว้ประมาณ 10 กิโลค่ะ ติดอยู่ในป่าอ้อย ต่อมาทางด้านป้าประเทือง คำเขียวดีใจเป็นอย่างมาก เนื่องจากตัวเองก็ได้บนบานศาลกล่าวไว้ด้วยว่าขอให้เจอเจ้าทอง หลังจากนี้ตัวป้าเองก็จะนำตัวเจ้าทองและเจ้าขวัญไปฝากไว้กับเจ้าของเดิมก่อน เพื่อให้ควายทั้งสองหายตื่นตัวเสียก่อน แล้วค่อยนำควายทั้งสองตัว เจ้าขวัญเจ้าทองมาเลี้ยงใหม่ เนื่องจากตัวป้าเองก็เพิ่งจะหัดเลี้ยงควาย เมื่อเวลา 9 นาฬิกา ผู้สื่อข่าวรายงานที่บ้านเลขที่ 6 หมู่ที่ 1 บ้านชุมหัวเด่น ตำบลห้วยคต อำเภอห้วยคต จังหวัดอุทัยธานี ได้พบกับคุณป้าประเทือง คำเขียว อายุ 53 ปี หลังได้โพสต์ตามหาควายเพศผู้อายุ 1 ขวบกว่า สูง 130 เซนติเมตร เชือกสะพายขาวแดง หลุดหายไปบริเวณบ้านหนองล้น ห้วยคต สุขฤทัย หนองสี่เหลี่ยม ป้าประเทือง คำเขียวได้เปิดเผยว่า เมื่อวันที่ 29 กรกฎาคมที่ผ่านมา ตัวป้าเองเพิ่งซื้อควายตัวผู้มา 1 คู่ ในราคา 50,000 บาท ด้วยราคาญาติพี่น้องอายุ 1 ขวบกว่ามา 2 ตัว ชื่อเจ้าขวัญกับเจ้าทอง เป็นพี่กับน้อง แต่ตัวที่หายไปชื่อเจ้าทองเป็นพี่ของเจ้าขวัญ วันรุ่งเช้าได้นำควายทั้งสองออกมาหากินนอกคอก จังหวะนั้นได้ตื่นคน เจ้าขวัญกับเจ้าทองก็วิ่งกระเจิงหนีไปทั้งคู่ ต่อมาป้าก็ได้โพสต์ตามหาควายทั้งสองตัว ก็ได้มีชาวบ้านนำเจ้าขวัญมาส่งคืนให้ ซึ่งระยะทางห่างจากคอกที่ป้าเลี้ยงประมาณ 30 กิโลเมตร แต่ขณะนี้ยังไม่เจอเจ้าทอง ตัวป้าเองก็เครียดได้จุดธูปไหว้เจ้าที่เจ้าทางบนบานศาลกล่าว ขอให้เจอเจ้าทอง พร้อมระดมพลออกตามหาเจ้าทองบริเวณชายเขา ชุมทหารเขตติดต่อ ชายเขาเขาขวาง เนื่องจากก่อนหน้านี้ได้มีชาวบ้านเจอเจ้าขวัญอยู่บริเวณนั้น ทั้งนี้หากใครพบเห็นเจ้าทอง ตัวป้าประเทืองมีสินน้ำใจให้ News24 ภาวินี ศรีอนันต์ ภาพข่าว สุกัณวลี สุวรรณ รายงาน